ปวดฟันไม่ใช่เหรอกินปลาเผาได้เหรอ
210 บาท
กินไหมไก่ทอดเนี่ย เอาไหมลูก นี่จะถือเองหรือจะให้พ่อ ถือให้ ถือเองไหม เอาก็ไก่ไง ถือเองหรือว่าจะให้พ่อถือให้ ถือเองอ่ะไป จับมือ
แต่แม่มองหากับข้าวไง
นี่อาหารทะเล นี่วันนี้ก็ได้เมนูแล้ว เอา กล่องหนึ่งครับ
เอา20หรือว่า25 20ก็ได้
20ก็พอนะ20 บาท รองเท้าเด็กก็มีของผู้ใหญ่ก็มีลูก ก็ ของพ่อยังใส่ได้อยู่ยังไม่ซื้อใหม่ลูก
40อันนี้มัดละ50ค่ะ
ตะกี้มันย่านเนาะฝรั่งเนาะ
บ้านที่จำน้องซอย เจ้าคำอายคิดน้ำซอยซอยอยากเป่าคอยน้องพี่ซอยเด้อ
ระวังรถลูก